ใครหา TOYOTA ALTIS สีดำอยู่นะคะ กดเซฟคลิปนี้ไว้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น TOYOTA ALTIS นะคะไฮบริดค่ะ ฝนมีมาให้ 1 คันนะคะ มีสีดำค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA ALTIS 1.8 Hybrid Entry ค่ะ ปี 2019 ราคานะคะ เมื่อเดือนที่แล้วฝนยังขายอยู่ที่ 565,000 แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะมาทุบราคาให้ค่ะ เหลือ 525,000 เดี๋ยวฝนพาไปดูรอบคันและภายในคันนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฝนจะพามาดูภายในคันนี้ค่ะ สำหรับด้านในคันนี้นะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยมีครบค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 93,100 กิโลนะคะ ประวัติศูนย์โตโยต้าลูกค้าสามารถเช็คก่อนได้เลยค่ะ Push Start มีนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางจะเป็นแบบนี้สำหรับ Altis ปี 19 นะคะ แล้วก็แอร์เป็นออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็กุญแจฝนมีให้ครบทั้ง 2 ดอกนะคะ เบรกมือเป็นไฟฟ้าค่ะ มาที่ตัวเบาะนะคะ TOYOTA ALTIS คันนี้เบาะสวยมากนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ แต่เป็นตัว ALTIS Entry นะคะ จะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นปรับธรรมดาทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหลังมีแอร์หลังนะคะ แล้วเบาะข้างหลังกว้างมากนะคะ เบาะข้างหลังกว้างมาก ราคานี้นะคะ 525,000 นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ทำฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝนจะพามาดูที่ด้านหลังนะคะ ว่าอุปกรณ์ด้านหลังเขายังอยู่ครบหรือเปล่านะคะ ด้านหลังสามารถเปิดที่กุญแจได้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดที่ตรงข้างๆได้นะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่เนาะชุดแม่แรงต่างๆนานานะคะ คันนี้ Altis ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นรถเดิมเลยนะคะ เป็น 1.8 ไฮบริดเครื่องไฮบริดนะคะ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สไปแล้วเนาะ <laughs> ไม่เคยติดแก๊สไปแล้วเนาะ สามารถรองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง E20 นะคะ เป็นเครื่อง 1,800 เดี๋ยวฝนจะพาไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวฝนจะพามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าห้องเครื่องเนี่ยเดิมสะอาดขนาดไหนนะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะสำหรับ Altis 1.8 Hybrid นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1,800 นะคะ เครื่อง 1,800 Hybrid นะคะ ข้อเสียของ Toyota มีอยู่อย่างเดียวคือไม่มีโช้คมาให้เนาะ อันนี้เป็นเครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะคะ รับประกันนะคะ 10 ปี 150,000 กิโลนะคะ ปี 19 ก็หมดปี 2029 อีกยาวๆเลย ลูกค้าใช้ไปยาวๆได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ฝนบอกไปแล้วนะว่าหา TOYOTA ALTIS นะคะ 1.8 Hybrid Entry นะคะ ปี 2019 ราคาวันนี้นะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ 525,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเนาะสนใจดูแล้วนะคะ สนใจเข้ามาดูรถได้ก่อนเลยค่ะ ที่รถบ้านเฮงเฮง2นะคะ อยู่ตรงถนนกัลปพฤกษ์บางแคค่ะ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดอยากได้รถสวยอยากได้รถดีเข้ามาหาเซลล์ฝนได้ที่รถบ้านเฮงเฮง2เท่านั้นค่ะ